จังหวัดระยอง-ผู้ประกอบการโรงงานอุตสาหกรรม หันมาใช้บริการรถไฟส่งสินค้าแทนรถบรรทุก หลังราคาน้ำมันพุ่ง และสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลาย แถมช่วยลดปัญหาการจราจรและลดอุบัติเหตุบนถนน นายณรงค์ ชูสลับ นายสถานีรถไฟมาบตาพุด จังหวัดระยอง นายปัญญา ประพุทธสโร ประธานกรรมการบริษัทเก้าเจริญเทรนทรานสปอร์ต จำกัด และนายชัยยุทธ มณีรัตน์ รองประธานฝ่ายโลจิสติกส์ บริษัทอินโดรามาจำกัดมหาชน ได้ร่วมกันปล่อยขบวนรถไฟส่งสินค้าจากสถานีรถไฟมาบตาพุดไปยังสถานีรถไฟแหลมฉบัง จังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นเที่ยวแรกหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลาย รวมถึงการประสบปัญหาขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์ในช่วงดังกล่าวด้วย โดยเริ่มกลับมาขนส่งทางรางเป็นปกติแล้ว นายปัญญาได้กล่าวว่าการปล่อยขบวนรถไฟขนส่งสินค้าซึ่งเริ่มเป็นขบวนแรกดังกล่าว เป็นการขนส่งเม็ดพลาสติกของบริษัทอินโดรามาจำนวน หกสิบ ตู้คอนเทนเนอร์ นับเป็นเรื่องที่ดี เป็นการช่วยลดปัญหาการจราจรบนท้องถนน และการลดอุบัติเหตุ เพราะการขนส่งทางรางหนึ่งขบวนรถไฟเท่ากับลดปริมาณรถบรรทุกลงไป จึงทำให้ความแออัดลดลงไปในระดับหนึ่ง ที่สำคัญประหยัดน้ำมัน โดยการขนส่งทางราง หกสิบ ตู้คอนเทนเนอร์ จากสถานีรถไฟมาบตาพุดถึงสถานีแหลมฉบัง ใช้น้ำมันเชื้อเพลิง สี่ร้อย ลิตร ขณะที่ขนส่งทางรถบรรทุกต้องใช้น้ำมันเชื้อเพลิงถึง สามพันหกร้อย ลิตร โดยปัจจุบันเริ่มมีการขนส่งประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยมีเป้าหมายเพิ่มขึ้นอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปีนี้ เพื่อดึงภาคขนส่งบนถนนลงมาสู่ระบบราง ด้านนายชัยยุทธ มณีรัตน์ รองประธานฝ่ายโลจิสติกส์บริษัทอินโดรามาได้กล่าวว่า หลังจากเกิดปัญหาขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์ แต่จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เริ่มกลับมาเป็นปกติแล้ว การขนส่งทางรางในวันนี้จึงเป็นขบวนแรก ที่ทางบริษัทได้ร่วมกับบริษัทเก้าเจริญเทรนทรานสปอร์ต ขนส่งเม็ดพลาสติกไปยังท่าเรือแหลมฉบัง ซึ่งเหตุผลที่เลือกใช้ระบบรางขนส่ง ก็เพื่อเป็นการรับผิดชอบต่อสังคม ในการช่วยลดความแออัดบนถนน เนื่องจากการใช้ระบบรางหรือรถไฟในการขนส่ง เท่ากับลดการใช้รถบรรทุกบนถนน การจราจรบนท้องถนนก็จะคล่องตัวขึ้น และเรื่องค่าใช้จ่ายจากราคาน้ำมันที่สูงขึ้นอีกด้วย ทั้งนี้ทางบริษัทจะเพิ่มการใช้รถไฟในการขนส่งสินค้าเพิ่มขึ้นต่อไป ขณะที่นายณรงค์ชูสลับ หัวหน้าสถานีรถไฟมาบตาพุดได้กล่าวว่าสำหรับการขนส่งทางรางเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ทั้งภาคอุตสาหกรรมและภาคการเกษตร ซึ่งทางสถานีรถไฟมาบตาพุดเป็นสถานีรถไฟสำหรับการขนส่งเท่านั้น ไม่มีการบริการในด้านโดยสาร โดยมีการขนส่งสินค้าไปทั่วประเทศ ซึ่งนับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการขนส่ง จึงสนับสนุนให้หันมาใช้การขนส่งผ่านระบบรางเพิ่มขึ้น หากหันมาใช้ระบบรางเพิ่มขึ้น ก็เท่ากับการลดการใช้รถบรรทุกลง จึงเป็นการช่วยลดปัญหาการจราจร การเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน และยังลดต้นทุนอีกด้วย
ก็เป็นเอ่อเป็นขบวน export เส้นมาบตาพุดท่าเรือแหลมฉบัง ซึ่งเป็น product ของเอ่อผงพลาสติก พี ที เอ ของกลุ่มอินโดรามาเวนเจอร์นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากช่วงโควิด และช่วงวิกฤตตู้ที่ท่าเรือแหลมฉบัง ขาดนะฮะแล้วก็ราคาค่า freight นี่สูง ในวันนี้เราก็เลย กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งต่อไปเนี่ยเราจะ มี volume เยอะสำหรับ มาบตาพุดไปยังท่าเรือแหลมฉบัง ซึ่งเป็นงาน export ของกลุ่มอินโดรามานะครับ แล้วก็จะมีของกลุ่มปตทซึ่ง หลังจากนี้เราก็จะได้คุยเรื่อง volume ของกลุ่มปตทร่วมกับอินโดรามาซึ่งจะไปยังท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ในนิคมมาบตาพุดเราเนี่ยส่วนหนึ่งจะใช้รถเทรลเลอร์ลาก คอนเทนเนอร์ไปยังท่าเรือแหลมฉบัง นิคมมาบตาพุดไปท่าเรือแหลมฉบัง ซึ่งตอนเอ่อช่วงนี้คือวิกฤตที่ทำให้ ซอยต่างๆ ซึ่งรถเทรลเลอร์ได้วิ่งอ่ะ มีปัญหาคือชาวบ้านเดือดร้อน เพราะว่าเป็นรถหนัก เราวิ่งวันหนึ่งก็ต้องมีถึง หลายพันเที่ยวนะครับ ซึ่งหลังจากนี้ไปเราจะ shift mode ขึ้นมาในรางนะครับ ก็คือจะท้องถนนนะจะดีขึ้น สองถนนควรจะเป็น ท้องถนนที่เป็นรถท่องเที่ยวที่มาระยองฮะไม่ควรเป็นรถเอ่อรถเทรลเลอร์ที่วิ่งตามหมู่บ้านและก็ตามท้องถนนถึงมันหนึ่งอุบัติเหตุสองก็ถนนเสียหายเยอะนะฮะงบของประเทศก็ก็เยอะตอนนี้ตอนนี้ก็ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์จากที่เรา shift mode ขึ้นมาทางรถไฟเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ที่ ถ้าณปัจจุบันอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราเป้าหมายเราจะเอาให้ได้ใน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 ปีนี้ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ท้องถนนได้ ลดจำนวนรถเทรลเลอร์รถใหญ่ที่วิ่งตามท้องถนนครับ
ความจริงเราร่วมงานกับก้าวเจริญเทรนนะ มาตั้งแต่ สามสี่ ปีที่แล้ว ในเรื่องของ domestic ก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็มาทำ export ร่วมกับเขาเมื่อ สาม ปีปีที่แล้วเนี่ยนะ แล้วก็เราเห็นว่ามันน่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของการรับใช้สังคม ในเรื่องของเอ่อการลดอุบัติเหตุ นะฮะแต่ในเรื่องของ ของค่าใช้จ่ายที่มันจะลด ลงจากที่เราใช้ประจำเนี่ยมันก็คงไม่เยอะเท่าไหร่ แต่สิ่งที่เราได้จริงๆก็คือการรับใช้สังคมฮะ รับใช้สังคมลดอุบัติเหตุ ลดความแออัดของการประมาณเดือนละประมาณเกือบเกือบ สองพัน ตู้ ครับ
เดือนละเหรอ
ครับ เดือนละ สองพัน ตู้ แต่ตอนนี้สถานการณ์ของ ของโลกอ่ะ มัน short มันขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์ ใช่ไหมฮะพอขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์การขนส่งทางรถไฟก็ drop ลงช่วงหนึ่งแต่ตอนนี้คอนเทนเนอร์มันกลับเข้ามา
อืม
ในตลาดอีกครั้งหนึ่งก็เลยมาเริ่มโครงการใหม่ ใช่ไหมฮะโครงการใหม่ในในครั้งนี้ซึ่งเป็นขบวนแรกเหมือนกัน ใช่ไหม
อ๋อ
และเรามีแผนที่จะร่วมกับ ก้าวเจริญ ในส่วนของการ export จากนครปฐม
ฮะ
และจากลพบุรีมาที่แหลมฉบังด้วย
ครับ อ๋อครับ
ซึ่งตรงนี้ซึ่ง volume มันน่าจะเพิ่มขึ้นในอนาคต
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
News ยี่สิบสี่ เดชาสุวรรณสารภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน